สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตรงกับวันมาฆบูชา ครับ ซึ่ง ก็ ตรงกับวัน ที่ 15 ของปีใหม่จีน ต้องพูดเป็นภาษาจีนก็คือ วันนี้เป็นวัน เจียเหวยจับโงหยิก หง่วนเซียวโจ่ย จกเลือไต่แก่ห่อ ซิงลี่เฮงลงไฉง่วงกวงจิ่ง สิ่งที่เกี่ยงคังเป็นอังสูงสูง ก็ขอให้กิจการ นะเป็นวัน ที่คนจีนเขาก็เริ่มทำกิจการมาได้ประมาณบางคนก็ 15 วัน แต่ก็บางคนก็เพิ่งเปิดกิจการวันนี้ ก็เป็นวันที่ เขาเรียกอะไรวันไหว้เจ้า ครั้งแรกของปี 2564 เขาก็จะถวายเป็นขนมผักกาด กัน นะครับวันนี้ก็เรียกว่า ชายเถาอีชายเถากล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยทำกิจการค้าดีมีกำไร เงินทองไหลมาเทมาแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนกันทุกๆคนนะครับ แล้วก็คืนนี้ก็ขอบอกให้ด้วยว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนลูกหลานก็ให้รีบกลับบ้านด่วนหากมีใครจำเป็นที่จะต้องไปเวียนเทียน เวลากลับเนี่ยก็จะที่เขาเผากระดาษกันก็อย่าทักทายอย่าขานชื่อกันนะครับเพราะเป็นวันที่เขาปล่อยของกันก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยโชคดีทุกคนมีความสุขความเจริญครับ